สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปติดตามสถานการณ์ในเมืองเล่าก่ายเขตโกก้างกันต่อ ล่าสุดการสู้รบขยายตัวเข้าสู่ตัวเมืองมากขึ้น โดยกองกำลังโกก้างหรือ MNDAA ประกาศล่วงหน้าให้คนจีนและประชาชนควรอพยพ เนื่องจากแนวหน้าของทหารกำลังเคลื่อนเข้าเมืองเล่าก่าย ในรัฐฉานเหนือ ด้านสถานทูตจีนย่างกุ้ง เตือนคนจีนให้ออกจากเมืองเล่าก่าย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ว่า รัฐฉานตอนเหนือ ตามรายงานของแหล่งข่าวทางทหารบริเวณชายแดนจีนเมียนมา กองกำลังโกก้าง MNDAA ได้ประกาศเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมว่า แนวรบทหารได้รุกเข้าสู่ตัวเมืองเล่าก่าย ภายใต้ปฏิบัติการ 1027 และให้พลเมืองจีนและประชาชนต้องเคลื่อนย้ายออกไป รายงานข่าวระบุด้วยว่าปฏิบัติการ 1027 เริ่มต้นโดย 3 พันธมิตรทางเหนือ คือกองกำลังโกก้าง MNDAA กองกำลังตะอาง หรือ TNLA และกองกำลังอารากัน หรือ AA อย่างไม่มีใครหยุดยั้งได้ และแนวรบได้รุกคืบเข้าสู่เมืองเล่าก่ายแล้ว ปัจจุบันการสู้รบยังคงดำเนินต่อไป ระหว่างกองทัพสภาทหารพม่า และ MNDAA หรือโกก้าง ซึ่งยังคงดิ้นรนอยู่ในเมืองตามคำแถลงของ MNDAA รายงานข่าวระบุด้วยว่า กองทัพพม่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชน
我操！
และทำการยิงโจมตีทางอากาศ
我
และอาวุธหนักอย่างไม่เลือกหน้าในพื้นที่ที่อยู่อาศัย
口音很像湖南的吗？我说我长，这真心吗？
ทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจำนวนมาก และสร้างความยากลำบากให้กับความปลอดภัยของประชาชน ดังนั้นเพื่ออพยพผู้อยู่อาศัยในเขตพิเศษหลัก เลี่ยงไปยังสถานที่ปลอดภัย กองกำลังโกก้างจึงแนะนำให้ชาวจีนที่ติดอยู่ รายงานตัวต่อองค์การทหารพันธมิตรโดยเร็วที่สุด และเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดผ่านช่องทางปกติ พร้อมระบุว่าพันธมิตรภาคเหนือทั้ง 3 จะยังคงขยายการต่อสู้ต่อไป ดังนั้นกองกำลังโกก้างจึงเรียกร้องให้ชาวจีนควรเดินทางกลับประเทศจีนโดยสมัครใจ นอกจากนี้สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำเมียนมาในย่างกุ้งได้ประกาศเตือนผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของจีนคือ WeChat เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา ให้ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในเมืองเล่าก่าย เขตปกครองตนเองโกก้าง ทางเหนือของรัฐฉานให้ออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด รายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่า เมื่อคืนวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา มีเหตุกราดยิงที่เมืองเล่าก่าย กองทัพพม่าเปิดฉากยิงด้วยอาวุธหนัก กราฟการสู้รบในเมืองเล่าก่ายเขตปกครองตนเองโกก้าง ชายแดนจีนพม่า กำลังรุนแรงขึ้น ทหารพม่าใช้การโจมตีที่รุนแรงด้วยอาวุธหนักและเครื่องบินรบ และแนวการรบได้ขยายเข้าสู่ตัวเมืองมากขึ้น ดังนั้นจึงไม่ต้องบรรยายเลยว่า หลังจากนี้สภาพของเมืองเล่าก์ก่าย หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร จึงไม่แปลกที่ทางการจีนจะเตือนพลเมืองของตนเองให้ออกจากพื้นที่นี้โดยเร็วที่สุดครับ